กราบเรียน ท่านผู้ปกครอง ที่เคารพทุกท่าน เรียนคณะครูอาจารย์ แขกผู้มีเกียรติ และก็นักเรียน ชั้นอนุบาลที่3ที่จะจบการศึกษาวันนี้นะ น่ารักมาก นักเรียนอนุบาลกฤตยาน่ารักไหมครับ น่ารักมากเลย แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ น่ารักไหมครับ น่ารักมากๆเลย แถมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายห้อมล้อมกันหมดเลยนะครับ เป็น ความอบอุ่นของครอบครัว ในครอบครัวนะครับ และเป็นความอบอุ่นของโรงเรียนที่เห็น ทุกท่านนะครับ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นักเรียน ที่จบการศึกษา จากชั้นอนุบาลที่3ของโรงเรียนอนุบาลกฤตยา ไม่ว่าจะเรียนเต็มครบหลักสูตรคือ 4 ปี หรือ นักเรียนที่มาเสริม ปี 2 ปี 3 อะไรก็ตามนะครับ พวกเราให้ความสำคัญเท่าเทียมกันหมด โดยเฉพาะนักเรียนที่มาทีหลังเนี่ย ต้องประคบประหงมมาก เพราะมาแล้วก็ยังใหม่ๆ ก็ยังบางทีบางท่านบางหน่อ ยังไม่มีใบ ยังไม่มีอะไรที่ จะไปสอบ ก็ต้องช่วยกันมากเลยนะครับ ต้องช่วยกันอย่างมาก แต่สุดท้ายเราจะเห็นว่า นักเรียนของเราเนี่ยนะครับ ไม่รู้ได้สมองอะไรมาจากไหนนะครับ เก่งหมดเลย อย่างผมทดสอบเลขทุกวันเนี่ยนะนักเรียน ทุกคน เก่งเลขไปเลย เก่งไปถึงป.1 เกินกว่าป.1 ด้วยซ้ำยืนยันนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับเกินป.1 ไปแล้ว ระดับป.2 แล้ว ภาษาไทยก็เช่นเดียวกันนะครับระดับเกินป.1 ไปแล้ว วิชาอื่นๆจะเป็นวิทยาศาสตร์นปช หรือชาว ทุกอย่างเราสอนเหนือไปหมดแล้วฉะนั้น เรากล้าบอกได้ว่าแทบทุกโรงเรียนเราสู้ได้ในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยเราสู้ได้อย่างสบายๆแล้วเวลาไปสอบนะครับ ได้สอบถามจากอาจารย์ หรือนักเรียนที่ไปสอบด้วยกันมีหลายคนยังร้องไห้งอแงอยู่กับการไปสอบ ของเราไม่มีนะครับ ที่จะมาร้องไห้มีแต่หัวเราะ ลงมาก็หัวเราะและถามว่า ทำได้ไหม เขาตอบว่าไงทราบไหมครับ ทำได้ทำได้หมดไหมทำได้หมดส่วนถูกแค่ไหนไม่ทราบ ได้ข่าวว่าน้อง ทองจริง ไม่ค่อยสบายเปล่าวันที่สอบ ต้องพักสอบหรือว่าได้สอบเต็มไม่รู้ไม่ทราบ ได้สอบเต็มนะครับก็อาจจะเหมือนกับ น้องอะไรรู้ไหมสอบแล้วป่วยเลย ทราบไหมครับน้องอะไร น้องแอปเปิล อาจารย์เปิ้ลนะ วันสอบก็ร้องไห้แล้วก็สอบเสร็จนะครับก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน เพราะเขาอายุน้อย สอบเสร็จส่งโรงพยาบาลเลยครับอาเจียนเลย เรียบร้อยแต่ก็สอบได้นะครับ นักเรียนของเราเรามั่นใจนะครับ ว่าปีนี้ ที่จริงก็อยากให้ติดทุกคนนะครับติดทุกคนเลยสบายใจมาก ผมจะฉลองเลย7 วัน 7 คืนนะสอบทุกคน แต่อย่างว่านะครับในโลกนี้ก็ มีเลือก มีช้อยนะฮะกขคงจะถูกทั้ง5ไม่ได้เขาก็มีถูก1ทีนี้ของเราทั้งหมด ก็จะถูกทั้งหมดก็คงไม่ได้นะครับแต่ให้ท่านสบายใจอยู่ข้อหนึ่งครับว่า เมื่อจบจากสถานศึกษาที่นี่ไปแล้วจะไปเรียนต่อที่ไหน ไม่มีอาจารย์เขาเดือดร้อนเลยนะครับเขามีแต่ความสุขว่านักเรียนที่มาจากโรงเรียนอนุบาลกฤตยาเนี่ย สอนง่ายเรียนง่าย เรียนรู้ง่ายมาก เกรด เฉลี่ย 3.7 ขึ้นไปนะครับซึ่งไม่ได้หาง่ายๆนะครับที่ เกรดเฉลี่ยของนักเรียน 3.7 3.8 3.9 และมีหลายคนที่ได้ 4 เต็มนะฮะ ซึ่งได้วุฒิบัตรมาเยอะแยะคนที่ไปเรียนที่สาธิตเกษตรผมจะคอยสอบถามอยู่ตลอดเวลาว่าเกรดเป็นไงและไปเรียนที่อื่นก็เช่นเดียวกันนะครับว่าเกรดเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนเราเป็นยังไง 3.7 อัพหมดนะครับ แล้วก็ได้วุฒิบัตรวิชาต่างๆเนี่ยมามากมายเป็นนักเรียนระดับผู้นำของโรงเรียนนะครับฉะนั้น ด้วยความเคารพนะครับ เนื่องจากท่านได้สนับสนุนโรงเรียนเรามา ผมก็ได้พูดถึงเรื่องว่าโรงเรียนแออัด เล็กมากไปแล้ว ก็ผมจะพยายามอีกครั้งนะครับ สุดท้าย ก่อนจะแก่ตายนะครับ ก็จะพยายามทำโรงเรียนอีกหลังหนึ่งเพื่อสนองความต้องการของ ท่านนะครับ ให้ได้เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐาน มีห้องเรียนที่เหมาะสม มีอุปกรณ์การสอนการเรียนที่ดีมากๆ และมีคณะครูอาจารย์ ที่คอยช่วยเหลือนักเรียนนะครับ อย่างดีให้เป็นโรงเรียนตัวอย่างโรงเรียนหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ก็คือความฝันของผมนะครับ ที่จะทำสิ่งนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาก่อนที่จะแก่จนไม่มีแรงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของนักเรียน อนุบาลชั้นที่3 และก็เป็นวันสำคัญของคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่จะรอวันครบ ที่จะได้รับวุฒิบัตรนะครับ วันนี้ถือเป็นวันคล้ายๆปริญญาน้อยๆ เขาเรียกว่า บัณฑิตน้อยนะครับ บัณฑิตน้อยของเราได้3เกรดเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ปริญญาเอกนะครับ 3 ขีดเท่ากับปริญญาเอกนะครับ แต่งตัวก็สวย ชุดครุยก็สวยมากนะครับ แต่งออกมานี่หล่อเลย ท่านถ่ายรูปเสร็จแล้ว หามุมหาภาพที่สวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกในบ้าน เขาจะได้รู้ว่า เป็นสิ่งเตือนใจของเขาว่าเขาจะต้องติดปริญญาเอกให้ได้ ในอนาคตนะครับ ต้องติดปริญญาเอกทุกคน เพื่อ ต่อสู้กับ สังคมในเอเชีย และสังคมของโลก อนาคตของเอเชียที่เราจะเข้าอาเซียนอีก2 ปีข้างหน้านะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องสู้กับสิงคโปร์ เราต้องสู้กับไต้หวัน เราต้องสู้กับญี่ปุ่น ต้องต่อสู้กับเมืองจีน แม้แต่ลาวก็ต้องต่อสู้ใช่ไหมฮะ ขณะนี้บางเรื่องเราแพ้ลาวอยู่นะ ฉะนั้นประมาทไม่ได้ เราต้องอัปเกรดลูกๆของเราให้สามารถที่จะต่อสู้ได้ ผมขอฝากนะครับ วิชาที่ควรจะเรียน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาอังกฤษให้แน่น คอมพิวเตอร์ให้ยอดเยี่ยม และมีวิชาพิเศษติดตัวไว้ หนึ่งวิชาก็คือดนตรี ดนตรีขอแนะนำเลยครับ เปียโนหรือไวโอลิน เพราะจะพกพาเขาไปสู่ความก้าวหน้าในอนาคตได้ ผมดูนักเรียนที่ จบ ไปแล้ว แล้วก็มีวิชาไวโอลิน หรือเปียโนที่ดีไป เขาเอาตัวรอดเลยนะครับ ไปที่ไหนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ หรือถ้าผู้ชายถ้าแข็งแกร่งก็ตีกอล์ฟนะครับ นี่คือวิชาติดตัวที่เขาควรจะมี แล้วก็เราก็ต้องคอยดูแลเขาตลอดเวลานะครับ ณ โอกาสนี้ ก็ถึงเวลาเหมาะ สมที่จะ ทำพิธี มอบวุฒิบัตรนะครับ ผมขอ เปิดพิธีการณ บัดนี้ครับ